สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่งานศิลปะประดิษฐ์จากผ้าใยบัวนะคะค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาทำพวกสิงสาราสัตว์กันบ้างนะคะ ก็จะทำสองอย่างก็คือผึ้งกับ แมลงปอนะคะซึ่งล้วนแต่เป็นสัตว์ที่มีความน่ารักและก็มีความหมายดีทั้งสิ้นนะคะค่ะส่วนผึ้งนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความขยันขันแข็งนะคะสมควรที่จะนำมาเป็นแบบอย่างก็จะพูดถึงอุปกรณ์ที่จะใช้มาเป็นส่วนประกอบในการทำผึ้งและแมลงปอเลยนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลา สิ่งแรกก็จะเป็นผ้าใยบัวนะคะผ้าใยบัวที่ดิฉันจะนำมาทำผึ้งในวันนี้ก็จะใช้สองสีนะคะคือสี ม่วงน้ำเงินกับสีเหลืองทองนะคะ ค่ะส่วนแมลงปอก็จะทำเป็นเป็นใช้ผ้าทูโทนนะคะ ค่ะใช้อันนี้จะเป็นสี ส้มเหลือบกับสีเหลืองนะคะก็จะทำให้ได้ปีกแมลงปอที่สวยงามมากนะคะค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะถ้าช้าจะได้อย่างเดียวถ้าเร็วก็จะได้สองอย่างนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องนำมาเป็นส่วนประกอบของผึ้งก็จะใช้โฟมต้องเป็นโฟมอัดนะคะชนิดกลมเม็ดเล็กๆถ้าท่านต้องการให้ผึ้งตัวอ้วนกว่านี้ก็ใช้ตัวโตกว่าโฟมที่โตกว่านี้ได้ค่ะค่ะ แล้วก็จะมีลวดนะคะ ลวดทองเบอร์ยี่สิบแปดนะคะ ใช้เบอร์ยี่สิบหกก็อาจจะพอได้นะคะแต่จะแข็งไปนิดนึง ในที่นี้ดิฉันจะใช้เบอร์ยี่สิบแปดเพื่อให้ปีกของผึ้งนั้นมีความพริ้วดูดูเหมือนจริงนะคะ <coughs> ค่ะเริ่มต้นเราก็จะนำ ลวดเบอร์ยี่สิบแปดเนี่ยนะคะมาขดกับแท่งมัสคาร่าที่ท่านอาจจะใช้หรือไม่ใช้แล้วหรืออาจจะใช้แท่งลิปสติกหรือหลอดยาดมหรือถ่านไฟฉายนะคะโดยให้ส่วนที่ยื่นออกมาเนี้ยประมาณเซนกว่าๆนะคะแล้วก็บิด สัก สองสาม ครั้งค่ะ แล้วก็ใช้คีมตัดลวดนะคะขนาดเหมาะมือตัดลวดเส้นที่ยาวออกนะคะ แล้วใช้คีมปากแบนนะคะชนิดไม่มีฟันบิด นะคะบิดเพื่อเก็บความเรียบร้อยของงานนะคะแล้วก็นำออกถอดออกมาจากแบบ นะคะ ปีกของผึ้งเนี่ยนะคะ ก็ส่วนบนจะจะบานโคนก็จะแคบๆนะคะดิฉันใช้ปากกาช่วยในการดึงปีกผึ้งนะคะถ้าใช้มืออาจจะเบี้ยวไม่เท่ากันนะคะใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะหรือตะเกียบก็ได้ดึงก็จะได้ ปีกผึ้งแบบนี้ค่ะ นะคะ ทำอย่างนี้สี่ปีกค่ะต่อหนึ่งตัว ง่ายนะคะท่านทำไปพร้อมๆกับดิฉันเลยก็ได้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาแข่งกันนะคะว่าของใครจะเป็นผึ้งหรือจะเป็น อย่างอื่นนะคะทำอย่างนี้สี่อันแล้วก็หุ้มผ้าใยบัวค่ะ นะคะใช้ผ้าใยบัวสี ม่วงน้ำเงินนะคะ หุ้มปีกของผึ้งแล้วก็ใช้ด้ายเป็นส่วนประกอบนะคะ ค่ะผ้าใยบัวก็จะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกอย่างนี้นะคะย้อมด้วยสีย้อมผ้าไหมเพราะฉะนั้นจะมีสีสันสวยงามมากผ้าใยบัวไม่ใช่ผ้าถุงน่องนะคะ ใส่ไม่ได้ค่ะ ทำงานประดิษฐ์ได้นะคะประกอบฉากได้เห็นจากข้างหลังนะคะสีสันสวยงามมาก ถ้าใครกล้าใส่เดินก็ถือว่าเป็นผู้นำแฟชั่นที่สุดนะคะค่ะก็มัด ด้วยด้ายหนึ่งครั้งแล้วก็บีบ นะคะ พันด้วยด้ายค่ะ ดิฉันจริงๆดิฉันพันเร็วนี่พยายามช้าๆให้ท่าน ทำตามได้นะคะแล้วก็ล็อกค่ะเวลาล็อกนะคะก็ สามครั้ง ดิฉันล็อกช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ แบบนี้นะคะ <coughs> แล้วใช้กรรไกรปลายแหลมจะต้องมีความคมมากนะคะ เอ่ออย่าใช้กรรไกรตัดกระดาษนะคะใช้กรรไกรที่มีความคมมากๆแล้วจะทำให้งานออกมาสวยเนียบค่ะ ดึงแล้วก็ตัด ค่ะทำอย่างนี้สี่ สี่ปีกนะคะเป็นปีกของผึ้ง ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นปีกตรงๆอย่างนี้มันก็จะแข็งนะคะเราก็จะทำให้ปีกนั้น มีความหวานอ่อนช้อยก็ใช้นิ้วโป้กดปลาย ปีกไว้นะคะแล้วก็โค้งตามวงกลมมาทำอย่างนี้ค่ะสี่อันนะคะ ค่ะ เป็นสี่ปีกค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ มาถึงขั้นตอนการ ทำตัวผึ้ง ก็จะใช้ก้านสีสำเร็จนะคะหรือท่านจะใช้ก้านอะไรก็ได้ค่ะที่ท่านสะดวกนะคะแต่เดี๋ยวนี้เขามีก้านสีสวยๆนะคะใช้โฟมเนี่ยค่ะใช้ก้านสีเจาะเข้าไปในโฟม ค่ะเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ใช้ผ้าสีเหลืองผ้าใยบัวสีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองหรือสีเหลืองอ่อนที่ มีความสดใสนะคะจริงๆแล้วผึ้งที่ที่เราทำเนี่ยเป็นผึ้งแฟนซีท่านสามารถเลือกสีได้ตามต้องการเลยนะคะหุ้มนะคะหุ้มไป นะคะ หุ้มไปใน หุ้มทั้งโฟมแล้วก็ ผ้าใยบัวแล้วก็ใช้ด้าย พันค่ะ นะคะ ถ้าเราหุ้มไปหนึ่งรอบเนี่ยท่านจะเห็นว่ายังมองเห็นโฟมอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะฉันหุ้มให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะคะพันด้าย เวลาพันด้ายพยายามอย่าให้ด้ายทับกันมากจะแข็งเป็นก้อนไม่สวยนะคะโรยด้ายทีๆแต่ว่าไม่ต้องทับกันนะคะแล้วก็ตัดผ้าส่วนที่เกินออกค่ะ เวลาตัดส่วนที่เกินออกนี้เราก็จะยืดผ้าซะหน่อยนะคะเพื่อให้ ตัดได้ชิดไม่มีปม นะคะให้ชิดสวยงาม ค่ะไม่เห็นปมนะคะ ท่านอาจจะเก็บอีกเล็กน้อยค่ะ ถ้าหุ้มชั้นเดียวก็จะยังมองเห็นโฟมนะคะเพราะฉะนั้นควรจะหุ้มประมาณสามชั้นค่ะชั้นหุ้มเปรียบเทียบให้ท่านดูนะคะ อันนี้หุ้มหนึ่งชั้นอันนี้หุ้มสามชั้นนะคะควรจะหุ้มสามชั้นดีกว่านะคะ ก็เรียบร้อยแล้วเพื่อ ไม่ให้ท่านเสียเวลานะคะก็ตัดผ้าสีม่วงเนี่ยค่ะผ้าใยบัวสีม่วงนะคะตัดให้เป็นเส้นยาวอย่างนี้ค่ะ นะคะ เอามาคาดเข็มขัดให้ผึ้งนะคะจริงๆไม่ใช่เข็มขัดจะเป็นปล้องตัวของเขานะคะแต่ว่าเราทำให้เป็นอะไรที่มันน่ารักน่ารักก็คาดแล้วดิฉันใช้สีตัดกันเพื่อให้มองเห็นนะคะถ้าตัวผึ้งจริงๆเขาก็จะเป็นสี สีเหลืองกับสีดำ ใช่ไหมคะ ท่านลองไปจับผึ้งดูนะคะ ค่ะก็คาดแล้วก็มัดด้วยด้ายให้แน่นนะคะ อย่างนี้ค่ะตึงๆนะคะเพราะตรงนี้ถ้าไม่ตึงก็จะหลุด ค่ะ สุดท้ายก็ล็อกสามครั้งสูตรเดิมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดส่วนที่เกินออก พักไว้ นะคะปีกก็ได้แล้ว นะคะอ่าก็คราวนี้มาดูวิธีทำตาผึ้ง แล้วก็ ท้ายท้ายบั้นท้ายผึ้งเราจะเรียกว่าอะไรนะคะส่วนนี้นะคะส่วนท้ายของผึ้งนะคะ เราก็จะใช้ลูกปัด นะคะลูกปัด อาจจะเป็นลูกปัดทองลูกปัดเงินหรือลูกปัดมุกก็ได้นะคะ ทำส่วนที่เป็นท้ายของผึ้งก็จะใช้ลูกปัดหยดน้ำ ในที่นี้ดิฉันใช้รูปหยดน้ำสีทองนะคะ ตาผึ้งก็จะดิฉันใช้ลูกปัด กลมๆสีทองเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะก็จะทำส่วนท้ายของผึ้งตรงนี้ค่ะ โดยที่ นำลวดเบอร์ยี่สิบสี่สีทองนะคะ ใช้คีมปากแหลมชนิดมีฟันเนี่ยม้วนปลายลวด นะคะม้วนปลายลวดเล็กน้อยแล้วก็บีบ นะคะ ค่ะแล้วก็ ใช้ส่วนที่ใหญ่ของลูกปัดใส่เข้าไปก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็บีบนะคะเวลาบีบนี้อาจจะแตกได้นะคะต้องพยายาม พยายามประคองค่ะ พยายาม เบาๆนิดหนึ่งนะคะค่ะพอแค่ให้แน่น ค่ะไม่เห็นลวดนะคะ ตาผึ้งก็จะใช้ลวด ที่นิ่มนิดนึงนะคะ ใช้ลวดเบอร์ ยี่สิบหกนะคะ ยาวประมาณสัก นะคะฉันเอาชิ้นส่วนออกก่อนนะคะ ประมาณสัก สองถึงสาม นิ้วค่ะ แล้วก็ใช้ลูกปัดสองเม็ดนะคะ ค่ะสอดเข้าไป ค่ะ แล้วก็ เอามารวมกันนะคะเอาลวดมารวมกัน ค่ะแล้วก็บิด ใช้มือบิดก่อนนะคะ จนกระทั่งหมดลวดแล้วก็ใช้คีมปากแบน ชนิดที่ไม่มีฟันเนี่ยแหละค่ะ บิดซ้ำนะคะให้แน่น แล้วก็ให้ดูสวยงามเป็นระเบียบ บิดมากๆเกินไปลวดก็อาจจะขาดได้นะคะบิดพอประมาณค่ะ นะคะ ก็จะได้ ตาผึ้ง หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะเราเตรียมไว้นะคะคราวนี้หนวดค่ะ หนวดก็จะใช้ลวดเบอร์ยี่สิบสี่นะคะสีทอง ใช้คีมปากแหลมชนิดมีฟัน หูไวตาไวนะคะหนวดเนี่ย บางท่านไปทำแล้วบอกหนวดเบี้ยว คีบส่วนที่ส่วนปลายสุดนะคะ ปลายสุด แล้วก็บิดค่ะค่อยๆบิดนะคะ ทันไหมคะ ค่ะ ลองทำตามดูนะคะค่อยๆบิด ให้เป็นหนวดนะคะ ท่านอยากจะได้หนวดหลายชั้นก็ทำหลายๆชั้น ค่ะ อันนี้เป็นหนวดหนึ่งข้างค่ะค่ะทำอย่างนี้สองอันนะคะ ค่ะนี่เป็นหนวดของผึ้ง เมื่อได้สองอันแล้วนะคะ ก็นำเอาสองอันเนี้ยค่ะ มาบิดรวมกัน ค่ะใช้คีมช่วยเช่นเดียวกันค่ะท่านพยายามใช้เครื่องมือแล้วงานจะออกมาสวยถ้าใช้มือนอกจากท่านจะเจ็บมือแล้วงานไม่เนียบนะคะ ใช้มือเท่าที่จำเป็นที่จะต้องใช้นะคะบิดปลายลวด ด้วยมือก่อน นำไปก่อนแล้วก็ใช้คีมปากแบนเนี่ยนะคะบิดซ้ำค่ะส่วนนี้อาจจะบิดตามไปบ้างเดี๋ยวเราจับทีหลังได้ค่ะ ค่ะบิดให้เรียบนะคะ ค่ะถ้าเราใช้อุปกรณ์เป็นเราจะไม่เจ็บมือนะคะบางท่านทำใหม่ๆบอกอู้ยมือระบมหมดเลยนะคะก็นั่นใช้มือมากเกินไปไม่ใช้เครื่องมือช่วยนะคะก็จะได้หนวดผึ้งแล้วค่ะ ค่ะคราวนี้เรามาประกอบเลยนะคะ เวลาประกอบที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นคีมปากแหลมนะคะคีมปากแบนตอนนี้เราไม่ใช้แล้วนะคะเราใช้คีมปากแหลมในการประกอบด้วยการใส่ปีก นะคะใส่ปีกที่หนึ่งไปก่อนค่ะ แล้วก็ใช้คีม บีบนะคะให้โคนโคนปีกเนี่ยชิด นะคะ ค่ะแล้วก็ใช้ด้าย นะคะใช้ด้าย จะเห็นว่าดิฉันมีด้ายหลายสีนะคะเพราะว่าเผื่อจะทำสีต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเราก็ปิดมิดนะคะแต่ว่า ถ้าใช้บางคนถ้าถ้ายังไม่ชำนาญด้ายอาจจะโผล่มาก็จะได้เป็นสีเดียวกันนะคะ ค่ะกลีบที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปปีกที่สองค่ะ ท่านอาจจะใส่ทีละข้างนะคะ ข้างละสองปีก ค่ะ พัน พันได้จนกระทั่งสุดลวดลวดไปถึงไหนพันไปถึงนั่น ค่ะเกือบเป็นผึ้งแล้วนะคะ ผึ้งครึ่งตัว ค่ะใส่ปีกที่สาม ค่ะจะต้องใช้คีมเสมอนะคะเพราะมือเราจะบีบลวดไม่ได้นะคะจะเจ็บมากแล้วก็ไม่สวยด้วยค่ะเพราะว่าซอกเล็กซอกน้อยมือจะเข้าไปไม่ได้นะคะ ค่ะต่อไปกลีบที่ ที่สี่ค่ะ ใกล้จะเป็นผึ้งแล้วนะคะ จะบินแล้วค่ะ ค่ะนอกจากท่านจะทำเป็นผึ้งไปประกอบกับดอกไม้จัดแจกันแล้วก็ทำเป็นเข็มกลัดติดเสื้อทำเป็นกิ๊บติดผมหรือจะทำเป็นอย่างอื่นๆตามอัธยาศัยนะคะคราวนี้ใส่ตาค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะใส่ตา กะระยะพองาม ค่ะลวดอันนี้อาจจะยาวไปนิดนึง ก็ดิฉัน ตัดออกนะคะ ค่ะใส่ตาแล้วก็ใส่หนวดค่ะ หักนิดนึงนะคะ ใส่หนวด แล้วก็บีบหน่อยค่ะ ใช้คีมบีบ ค่ะ มีเค้าของผึ้งหรือยังคะ ผึ้งนี้จะเป็นผึ้งที่สมบูรณ์มากนะคะตัวอ้วน ค่ะ เหลือส่วนท้ายอย่างเดียวนะคะ ค่ะส่วนนี้ก็หักนิดนึงเช่นเดียวกันนะคะประมาณสี่สิบห้าองศา เพื่อให้ใส่ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าไม่หักก็ได้แต่ว่าจะใส่ลำบากนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็พันด้วยด้าย เช่นเดียวกัน ค่ะพันช้าๆให้ดูก็ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ล็อก ก่อนจะเก็บงานจบงานทุกครั้งนะคะล็อกสามครั้งถ้ายังไม่จบงานที่จะต้องใส่กลีบต่อก็ล็อกแค่ครั้งเดียวก็พอนะคะแล้วก็ตัดออก ค่ะก็จะได้ผึ้งหน้าตาแบบนี้เพื่อให้เรียบร้อยยิ่งขึ้นแล้วก็พันฟอราเทปซะหน่อยถ้าจะให้ดีก็เป็นฟอราเทปที่ สีเดียวกันกับ ก้านแต่ฟอราเทปสีม่วงเขายังไม่ทำมาขายนะคะ ก็ใช้สีอื่นปิดไปก่อน นะถ้าถ้าท่านที่มีด้ายสีม่วงก็ใช้ด้ายสีม่วงก็จะ ไม่ต้องไม่ต้องพันฟอราเทปทับนะคะ ค่ะก็จะได้เป็นผึ้ง ผึ้งน้อยน่ารักค่ะดัด อย่างนี้ค่ะ ค่ะต่อไปเป็นแมลงปอเลยดีไหมคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาใช้หลักการเดียวกันค่ะในการขดลวดนะคะ ขดลวดให้เป็นวงกลมด้วยเบอร์ยี่สิบสี่นะคะใช้ขวดประมาณสามเซนดิฉันรวบรัดหน่อยนะคะใช้ครีมปากแหลมบีบไว้ให้ให้แน่นๆแล้วก็ดึงด้วยวิธีนี้ค่ะใช้นิ้วนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะรูด ค่อยๆรูดด้านเดียวนะคะรูดขึ้นไปค่ะ ก็จะได้ปีกแมลงปออย่างนี้ค่ะ สี่ปีกนะคะต่อหนึ่งตัวแล้วก็หุ้มผ้าค่ะ ด้วยวิธีเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะคะดิฉันใช้ผ้าทูโทนนะคะเพื่อให้ปีกแมลงปอออกมาสวยสะดุดตา นะคะ ค่ะ ซึ่งผ้าทูโทนจะมีลายนะคะลายที่ถี่เนี่ยก็จะทำให้ได้ปีกแมลงปอที่สวยงามนะคะ ค่ะทาบลงไปแล้วเราต้องการให้ลายขึ้นยังไงก็ หุ้มไปอย่างนั้นนะคะอันนี้เราค่ะ หุ้มผ้า สี่ปีกนะคะ วิธีการเดียวกันกับทำปีกผึ้งนะคะ ค่ะดิฉันจะ ทำให้ดูหนึ่งปีก ส่วนปีกอีกทั้งสามปีกก็ทำเหมือนกันค่ะ ตัดด้ายแล้วก็ผ้าส่วนเกินออกนะคะ ค่ะ เวลาตัดก็ยืดเช่นเดียวกันค่ะก็จะได้ปีก แมลงปออย่างนี้นะคะสี่ปีก แล้วก็นำทั้งสี่ปีกเนี่ยค่ะมาจับคู่มัดรวมกัน ทีละคู่นะคะ ค่ะดิฉันจับคู่ที่หนึ่งก่อนนะคะมัดรวมกัน ค่ะเวลามัดนี่ต้องให้แน่นนิดนึง นะคะ มัดรวมกัน คู่ที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ค่ะถ้าท่านชอบสีอื่นๆนะคะท่านก็เลือกสีผ้าใยบัวได้ตามอัธยาศัย นะคะ แมลงปอนี่ทางโคราชเขาเรียกว่าแมงฟ้านะคะซึ่งชื่อ ชื่อดีนะคะน่ารักดี ภาคกลางเรียกแมลงปอนะคะ ค่ะได้สองคู่แล้วก็คราวนี้ต้องเอาครีมปากแบนกลับมาใช้อีกนะคะดิฉันยังไม่ตัดได้ ตัดเฉพาะส่วนที่เกินออก นะคะ เอาครีมปากแบนมาบีบ ค่ะบีบให้แบน ให้โคนแบน นะคะ แล้วก็ นำทั้งสองคู่นี้นะคะมาประกบ มัดรวมกันนะคะ ก่อนจะมัดก็บีบอีกสักหน่อยหนึ่ง นะคะ มัดรวมกัน ให้แน่นๆนะคะ ส่วนโคนก็บิดรวมซะหน่อย ค่ะ แล้วก็นำไปผูกติดกับ ก้านสีค่ะ ขอใช้สีเหลืองแล้วกันนะคะ ก้านสีเหลืองเพื่อจะได้ กลมกลืนค่ะ นะคะ นำมาผูกติด กับโคนนะคะ ถ้าจะทำเป็นเข็มกลัดติดเสื้อก็ไม่ต้องผูกก้านนะคะแต่ในที่นี้เราจะนำไปปักแจกันเหมือนอย่างที่ที่ท่านเห็นเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ ไปปักกับดอกไม้ ก็ได้นะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ชอบนะคะแมลงปอผีเสื้อผึ้งนะคะ ค่ะมัดให้แน่น ค่ะแล้วก็กางปีกออกค่ะ ทีละคู่นะคะ เป็นแมงปอยังคะ ค่ะ ค่ะ แต่ยังไม่มีตัวตอนนี้มีแต่ปีกนะคะสวยไหมคะค่ะ คราวนี้มาดูตัว ตัวแมงปอเราก็จะใช้ลูกปัดหยดน้ำลูกปัดเงินที่ทำตัวแมลงปอ แล้วก็จะใช้ลูกปัดทองอีกเช่นเดียวกันทำตาแมลงปอ นะคะ ค่ะส่วนขั้นตอนก็จะต้องม้วน ลวดเบอร์ยี่สิบสี่ นะคะ กะความยาวประมาณสามนิ้ว สองนิ้วสามนิ้วแล้วแต่ ท่านต้องการให้ตัวแมลงปอเล็กใหญ่สั้นยาว ค่ะม้วนปลายนะคะแล้วก็ร้อยลูกปัด สีเงินเนี่ยนะคะ ค่ะไปหกเม็ดค่ะร้อยไปหกเม็ดนะคะ พอหกเม็ดแล้วก็ตามด้วยลูกปัดหยดน้ำเนี่ยค่ะร้อยอย่างนี้นะคะไปหกเม็ด ตามด้วยลูกปัดหยดน้ำ นะคะอันนี้ร้อยง่ายนะคะคงไม่ต้องสาธิต ถึงขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่สำคัญจะใส่ตาหลายท่านบอก ทำตรงอื่นได้แต่ใส่ตาไม่สำเร็จสักทีคราวนี้ดูให้ดีนะคะพอร้อยมาถึงลูกปัดหยดน้ำตัวแมงปอแล้วหักฉากค่ะ นะคะหักฉาก แล้วก็ถึงใส่ลูกกระตาเม็ดแรก นะคะ ใส่ตาเม็ดแรก ตาแรกค่ะ นะคะ ตาที่หนึ่ง แล้วก็หักกลับค่ะ หักกลับนะคะ แล้วก็เหลือที่เหลือเส้นลวดเนี่ยค่ะไว้ประมาณครึ่งเซนกว่าๆแล้วก็หัก ลวดมาอีกทีหนึ่งนะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ส่วนลวดส่วนที่ลอยต่อจากตรงที่หักเนี่ยนะคะเหลือไว้ประมาณสัก ไม่ถึงเซนนะคะครึ่งเซนกว่าๆแล้วตัด เส้นยาวออกนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่ตา เม็ดที่สอง ตรงนี้ดู ดูให้ทันนะคะ ค่ะแล้วก็นำปลายลวดนะคะสอดเข้าไป ค่ะสอดเข้าไปตรง ลูกปัดหยดน้ำ อาจจะแตกได้นะคะถ้าถ้าสอดไม่ดีตรงนี้นะคะ ค่ะ สอดแล้วก็ใช้ครีมช่วยกดนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ เราก็จะได้ ตัวแมงปอ แล้วก็ตาแมงปอ นะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้ว นะคะเราก็นำมา มัดติดกับ ปีกแมงปอที่เราเตรียมไว้นะคะโดยใช้ด้ายนี่แหละค่ะ นะคะผูก เชื่อม ล็อกในส่วนตานะคะล็อกส่วนตาแล้วก็มาพันกับก้านแล้วก็ล็อกส่วนรอยต่อของลูกปัดดดหยดน้ำแล้วก็มาพันกับก้านนะคะ ค่ะล็อกจนกว่าจะแน่น ไม่ขยับ นะคะ ก็จะถือว่าเสร็จ ได้แมงปอ หนึ่งตัว นะคะ ออกบิน แล้วก็พันฟอลาเทปด้วยวิธีเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ท่านก็ จะได้ทั้งผึ้งและแมลงปอนะคะก็ขอให้ท่านสนุกสนานกับการทำงานศิลปะประดิษฐ์จากผ้าใยบัว นะคะซึ่งเป็นงานศิลปะประดิษฐ์ที่มีคุณค่าอย่างยิ่งและสามารถที่จะทำรายได้มาสู่ครอบครัวของท่านนะคะ ค่ะขอให้ท่านสนุกสนานกับงานศิลปะประดิษฐ์จากผ้าใยบัวนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ